เย็นสบายจังเลย
สวัสดีค่ะ แม่ตุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะไอคอนค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะไอคอน เป็นพัดลมพกพานะคะ สามารถตั้งได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง
แล้วคุณแม่เขาแกะไปแอบดูแล้วด้วยนะคะ
<laughs> เป็นพัดลมพกพานะคะ แม่ตุ้มไปหามาจากในเน็ตนะคะ คือจริงๆอ่ะ พัดลมอ่ะมีแล้วล่ะ 2-3 ตัวเลย เป็นพัดลมมือถือนะคะ แต่เหตุเกิดจากไปนั่งรอรับลูกที่โรงเรียนค่ะ แล้วมันพัดลมที่มีอ่ะมันตั้งไม่ได้ ก็เลยเจอตัวนี้มาก็เลยลองสั่งมาดูว่า มันจะใช้งานได้ยังไง เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงกัน
แล้วมันเป็นภาษาจีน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  ไปด้วย
มันเป็นพัดลมตั้งโต๊ะรุ่น P10 นะคะ มาลองมาแกะดูกันเลย
มันมีสีดำกับสีขาว
ใช่ใช่มันมีสีดำอยู่
แต่เราสั่งสีขาวมานะคะ
ใช่ค่ะนะ ข้างในนี้
หนูชอบหนูอยากเอาไปเล่น
อันนี้นี่มันแถมสาย USB มานะคะอ๋อลืมบอกไปอันนี้ มันเป็นแบบ Type C นะคะ พัดลมรุ่นนี้ สายชาร์จเป็นแบบ Type C อันนี้เป็นคู่มือนะคะ
โอ้ คู่มืออ่านไม่ออกด้วยเนี่ย
นี้
อ่านไม่ออกเลยดูได้แต่รูป ว้าวว้าวว้าวว้า
ว้าว
ว
อันนี้ไม่เป็นรุ่น P10 นะคะ มีขนาด 10 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกันมันเปิดตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ปุ่ม Open นะคะ
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
อ๋อ ตรงนี้เรากดขึ้นมา ว้าว
อุ้ยอันนี้รีโมทข้างใน่
นี นี่ตั้งขึ้นมาอย่างนี้
ดูนี่สิ
โอเค มีรีโมทมาให้ด้วยนะคะ
ดู
1 ตัว
อุ้ยไหนขอดูหน่อย
รุ่นนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ เอ้า เปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตรงปุ่มนะคะ รุ่นนี้มันจะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ว่ามีปุ่มอะไรบ้าง อันนี้เป็นปุ่ม เปิดพัดลมนะคะ ระดับ 1 2 3 เบอร์ 3 นี่ก็คือแรงสุดนะคะ ส่วนเบอร์ 4 มันจะเป็นแรงลมธรรมชาตินะคะ แรงแล้วหยุดแรงแล้วหยุดนะคะ
เลี้ยงมา มา
ก็คือให้เหมือนกับว่าแรงลมธรรมชาตินั่นเองนะคะ
เลี้ยงมามามา
ในส่วนของ ปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดไฟ สำหรับใช้ตอนกลางคืน อันนี้เราต้องสัมผัสไว้ สัมผัสค้างไว้หน่อยนะคะ ไฟก็จะติดขึ้นมา
อย่ากดแรงมากไปนะคะ
ถ้า กด สัมผัสนิดนึงมันก็จะเป็นการ พัดลมหมุนนั่นเองนะเย็นทั่วถึงเลย ใช่ไหมคะ พัดลมนี้สามารถปรับยืดได้นะคะ เรามาดูว่ามันจะยืดได้แค่ไหน อันนี้คือเราต้องทำการปลด ตรงนี้มันคือล็อกฐานไว้นะคะ ไม่ให้มัน นอนลงไป อันนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันสูงกันแค่ไหน
ทำไมพูดเร็วอ่ะ
โอ้สูงเลยกล้องอ่ะเดี๋ยวลูกดูดูสิลูก โอ้สูงเท่าไอคอนเลยนะคะ ไอคอนสูงประมาณ107 เซนได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูรีโมทบ้าง รีโมทนี่ เปิดปิดนะคะ ปุ่ม หมุน พัดลม อันนี้ปุ่มตั้งเวลา นี่ปุ่มปรับระดับความแรงของพัดลมนะคะ อันนี้ปุ่มเปิดไฟ อ๋อ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดใช่ไหมลูก
ใช่แล้วดูอันนี้ดูปุ่มนี้นะคะเขาว่าจะปรับ ระดับที่1
กดเลยค่ะ
ระดับที่2ระดับที่ 3ระดับที่ 4
โอ้ยแรงขึ้นแล้ว โอ้ค่ะ แล้วยังไงคะ
แล้วก็มีแบบตั้งเวลา
ปุ่มตั้งเวลา อ๋อ โอเค ตรงนี้มันจะกระพริบนะคะ แสดงว่าตั้งเวลาได้3ระดับนะคะ โอ้ย มีไฟด้วย ไว้ใช้ในตอนกลางคืน หมุนตรงไหนตรงนี้ เห็นไหมมันหมุนได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าพัดลมมันแรงแค่ไหนนะคะ
กับคน
ใช่ อ่ะ ไป
1 2 3แรง
อ๋อ โอเค รู้แล้ว ลำดับที่3มันจะแรงที่สุดเลย แต่ลำดับที่4มันจะแบบลมธรรมชาติอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ให้แบตมา 18,000 มิลลิแอมป์นะคะ แบตค่อนข้างอยู่ได้นานเลยทีเดียว
นี่
ถ้าเปิดในระดับ เบอร์1อะนะคะ น่าจะอยู่ได้นานเลยทีเดียว
คือว่าอันนี้นะคะเขาจะมีเป็นตัวสีขาวกับสีดำ
รุ่นนี้ใช่มีให้เลือกสีขาวสีดำนะคะ พลาสติกของตรงพัดลมตรงนี้นะคะ มันทำมาถี่เลยก็คือกันนิ้วเข้าไปได้ นะคะ ก็คือค่อนข้างปลอดภัย สำหรับเด็ก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บกันนะคะ อื่นก็ต้องพับ ดันลงมาให้สุดก่อนนะคะ แล้วเราปลดล็อกตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะปรับแหงนได้นะคะ แล้วเราก็ พับลง นี่กด
งั้นลองเปิดสิ
ที่สามารถเคลื่อนย้าย ไปไหนได้เลย
ลองเปิดสิ
อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันค่ะ
จะเปิดไฟได้ไหม
มันเย็นยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ได้
พัดลมพกพานะคะ สามารถนำไปใช้นอกบ้านได้ หรือใช้บนรถก็ได้นะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลย ให้ลมแรงดีเหมือนกันนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ ก็ให้ความจุมาเยอะเลย สามารถใช้ได้นานนะคะ ไอคอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปใช้พัดลมกันเนาะป่ะ
ย
เดี๋ยวดูไปเล่น ลองดูว่า
ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ